บ่กินเนื้อซุ้มนี่กินเนื้อซุ้มพี่
เออ
จังจัง
ครับผม ลาบเป็ดตอนเที่ยงๆครับผม กินข้าวแซ่บๆกันพี่น้องครับ
พริกมีเปียมแล้วหลายครับ
ครับ
ของยังไง
บรรยากาศสงกรานต์มื้อสุดท้ายแล้วครับ
น้ำแห้งนี่จากบ่ได้หนเว้ย
กินนำกันครับผม
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ตำ
ยังก็เว้ยว่า
ต้ม ยำ
เอาที่ชลบุรีว่านะยามึงร้องสลืมแน่นะ
ลาบสุก
ได้เลือด
เนี่ย
มาบอกไปเอานี่ใส่นะ
นี่ครับ
เนี่ย
เนี่ย
แก้มพริกแก้มนั่นไปครับพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ให้ทีหลังก็ได้
เมนูประมาณนี้ครับกินหลายคนอยู่ครับผม
ยัง
อีกเหือมัน
อ๋ออัน
หัวมันอีถู
นั่นมัน
อำเป็ดแซ่บๆครับพี่น้อง
มานายมา
แก้มบักสองสาว มื้อนี้กินข้าวเช้ากินเหล้ากินเบียร์มันบ่ดี
ลอง
เอากินอยู่บ่ โอ้ยกินได้อยู่บ่นาย
ลองเทใส่เบิ้ง
นะครับ
ก็ไม่ไงมึงสิบ่ได้กิน
เราด่าแล้วหัวออกสวนเหรอเด้อ
บ่ได้ดอก
ไปหา
เฮ้ยมันอยู่น้ำน้องพ่อใหญ่น้องเนี่ย
อาหารอีสานบ้านเราก็สุดยอดอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
เราด่าแล้ว จ้างแล้วบ่หนี
นี่ครับ กินกัน5-6คนครับพี่น้อง
ไปด่าคนอยู่
เดี๋ยวคนด่าคนจมหนีเมื่อไรคนก็ซ้อจมเท่านั้นหรอก
เมนูแซ่บๆครับผม ลาบเป็ดอ่ำเป็ดครับ ต้มแซ่บๆ
พูดบ่
ต้องใส่จั่งซี้ครับมันค่อยแซ่บครับผม
นี่มีไหมมาสดหน่อยนี่มี
โอ้กินกินกิน
เราบ่ค่อยมากินเขาเห็นคนน่ะมี
เออรถนี่ บ่กินเด้อ
บ่กันกูห้อยแล้วเราเอาอยู่
ซื่นดีแต่ไก่แม่ลูกอ่อน คันบ่หิวว่ากินเนาะ
ขึ้นดีทุกตัว ไปดอมมาสามแม่ฮะ เหลือ24ตัว
คันเรียกว่าเขาเข้มนี่ออกไว้ปันเจือเขา
ครับพี่น้อง ทันทายอยู่ไหนมันสิบ่ทันหมู่ครับ ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
หาอยู่หันเปียง ตั้งเขาว่ามีคลิปจาก3
แซ่บๆครับผม
ชั่วโมงเนาะ